สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะคุณครูจะมาอธิบายเอ่อเฉลยแล้วกันเนาะเฉลยแบบฝึกหัดที่เจ็ดนะคะการตรวจสอบประพจน์นะคะ เอ่อสมมูลกันโดยการพิสูจน์นะคะแบบฝึกหัดที่เจ็ดนะคะ แบบฝึกหัดที่เจ็ดข้อที่หนึ่งนะคะ เอ่อใช้การพิสูจน์เนาะดังนั้นเราก็ต้องพิสูจน์จากรูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันนะคะ คุณครูได้ทำเฉลยไว้แล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยๆเลื่อนลงมาทีละบรรทัดนะคะแล้วก็อธิบายว่าแต่ละบรรทัดเนี่ยเราอะมีวิธีการนะคะเลือกใช้รูปแบบประพจน์ที่สมมูลข้อไหนนะคะโอเค ครูเริ่มพิสูจน์นะคะจากซ้ายไปขวาค่ะซ้ายไปขวานะคะ ก็หยิบประพจน์ นิเสธของ P หรือ Q แล้ว R และ S นะคะจากนั้นคุณครูก็เริ่มพิสูจน์นะคะโดยใช้ข้อเจ็ดค่ะถ้าครูใช้ข้อเจ็ดหมายความว่าคุณครู ดูแค่เฉพาะ ใน ก้ามปูก่อนก็คือเปลี่ยนแค่เฉพาะตัวที่อยู่ในก้ามปูก็คือ P หรือ Q ก็คือเป็นตัวหน้าเนาะ R และ S นะคะก็เป็นตัวหลังจากนั้นก็คือใส่นิเสธที่ตัวหน้า แล้วก็เปลี่ยนท่าแล้วเป็นหรือตัวหลังคงเดิมโอเคอันนี้คือครูใช้ข้อเจ็ดนะคะจากนั้นค่ะคุณครูเราต้องพยายามพิสูจน์ให้ได้ก้อนฝั่งขวาให้ได้เนาะที่เป็นกรอบสีแดงจากนั้นคุณครูใช้ข้อห้าค่ะ ครูใช้ข้อห้าหมายความว่าอย่างไรข้อห้านะคะตรงนี้เนาะข้อห้า ข้อห้าก็คือการที่เอานิเสธแจ้งเข้าไปได้แต่ในลักษณะนี้ของเรานะคะตรงนี้ ก้อนหน้าก็คือก้อนก้อนนิเสธของ P หรือ Q นะคะหรือตัวนี้คือตัวเชื่อมหลักแล้วก็ก้อนหลังคือ R และ S ดังนั้นมันก็คือ ห้าจุดห้าจุดสอง นะคะ ห้าจุดสอง นั้นเราแจงนิเสธเข้าไปที่ก้อนหน้า นิเสธเจอนิเสธของ P หรือ Q นะคะนิเสธเจอนิเสธนิเสธก็จะหายไปโดยข้อหนึ่งนะคะนิเสธก็จะหายไปโดยข้อหนึ่งนะคะจากนั้น นิเสธไปเจอหรือเปลี่ยนเป็นและนะคะโดยข้อ ห้าจุดสอง นี้นะคะ จากนั้นนะคะนิเสธไปเจอก้อนข้างหลังก็ใส่นิเสธไว้ค่ะ โอเคเนาะถัดไปค่ะ ถัดไปค่ะเราก็ยังคงใช้ข้อห้าเช่นเดิม แต่เราจะใช้ข้อห้าแค่เฉพาะช่วงก้อนข้างหลังค่ะ เห็นไหมคะใช้ข้อห้าก็คือเอานิเสธแจงเข้าหา R ได้นิเสธ R นิเสธแจงเข้าหาและได้เป็นหรือนิเสธแจงเข้าหา S ได้นิเสธ S จากนั้นค่ะเราก็ดูค่ะมันตรงกันเรียบร้อยแล้วเป็นก้อนประพจน์ด้านขวาเรียบร้อยแล้วนะคะก็สรุปเลยค่ะว่ามัน สมมูลกันนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ไปที่ข้อสอง ข้อสองนะคะ ครูก็เริ่มจากประพจน์ด้านซ้ายเช่นเดียวกันนะคะ ข้อสองเริ่มจากประพจน์ด้านซ้ายเช่นเดียวกัน คุณครูก็ใช้ข้อเจ็ดค่ะ ครูใช้ข้อเจ็ดในขั้นตอนที่เป็นตัวก้อนใหญ่ก่อน ก็คือมองตัว P เป็นตัวหน้า และมองวงเล็บทั้งก้อนตรงนี้เป็นตัวหลัง จากนั้นใช้ข้อเจ็ดก็คือใส่นิเสธไปที่ตัวหน้า เปลี่ยนถ้าแล้วเป็นหรือตัวหลังคงเดิมค่ะ ต่อไปค่ะ ครูใช้ข้อเจ็ดซ้ำอีกหนึ่งครั้ง ใช้ข้อเจ็ดซ้ำอีกหนึ่งครั้งก็คือเฉพาะตรงที่ครูทำขีดเส้นใต้สีชมพูตรงนี้ ก็คือเปลี่ยนจากตัวหน้าใส่นิเสธเข้าไปค่ะ เปลี่ยนถ้าแล้วนะคะเป็นหรือจากนั้นตัวหลังคงเดิม โอเคเนาะ ต่อไปเราก็ดูซิมันจะคล้ายๆกับตัวด้านขวาหรือยัง ซึ่งตอนนี้ด้านขวามันมี Q หรือ R เรามี Q หรือ R แล้ว แต่ด้านขวามันมี P แค่ตัวเดียว แต่เรามีนิเสธ P มาตั้งสองตัวแน่ ดังนั้นค่ะ นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ตรงนี้ สังเกตดีๆนะคะ ตัวเชื่อมมันเป็นตัวเชื่อมหรือทั้งหมดก็คือมันเป็นตัวเชื่อมเดียวกัน ถ้ามันเป็นตัวเชื่อมเดียวกัน เราสามารถที่จะถอดวงเล็บออกได้นะ ถอดวงเล็บออกได้ แล้วเราก็ทำอย่างไรคะ เราก็ใส่วงเล็บใหม่ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเราถอดวงเล็บออกนะคะ เราก็ค่อยพิจารณาว่าแล้วเราจะใส่วงเล็บที่ตัวไหนนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ครูใส่วงเล็บที่นิเสธ P หรือนิเสธ Q แล้วหรือ Q หรือ R ครูก็เขียนไว้เหมือนเดิม จากนั้นนะคะ คุณครูก็ได้ว่า เอ๊ะ เนี่ย P มันเหลือแค่ตัวเดียว แล้วมันเป็น P แล้ว แล้วก็ก้อนนี้ ดังนั้นอีที่ถ้า ถ้า P แล้วก้อน Q หรือ R มันจะสมมูลกันกับนิเสธ P หรือ Q หรือ R นะ แต่ว่าของเราอ่ะ นิเสธ P มันมีมาสองตัว ดังนั้นมันก็จะมีตัวรูปแบบประพจน์ที่เราจำอะค่ะ ข้อ ข้อเก้าค่ะ ข้อเก้า ข้อเก้า เห็นไหมคะ ข้อเก้าค่ะ ถ้าเป็น P และ P เรายุบเหลือ P ตัวเดียวได้ แต่ถ้าเป็น P หรือ P ก็ยุบเหลือ P ตัวเดียวได้ ดังนั้นกรณีนี้มันเป็น P หรือ P ก็คือหน้าตาเหมือนกัน นิเสธ P หรือนิเสธ P นั่นเองนะคะ ก็ยุบเหลือแค่ตัวเดียว พอเรายุบเหลือแค่ตัวเดียวโดยข้อเก้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ใส่วงเล็บที่ที่ตัว Q หรือ R พอเราใส่วงเล็บที่ตัว Q หรือ R มันก็จะได้นิเสธตัวหน้าหรือก้อนหลัง ซึ่งนิเสธตัวหน้าหรือก้อนหลังมันก็จะใช้ข้อเจ็ดนะคะ ทำจากขวาไปซ้ายเนาะ ก็จะได้เป็นถ้า P แล้ว Q หรือ R ซึ่งก็จะตรงกับตัวประพจน์ด้านขวาพอดีเลย ดังนั้นเราก็จะได้ว่ามันสมมูลกันเช่นเดียวกันนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ อ่ะ อันนี้โชว์ให้ดูหมดเลยแล้วกันเนาะ ตัวนี้สังเกตว่าเราพยายามพิสูจน์แล้วไม่ได้นะคะ พยายามพิสูจน์แล้วไม่ได้ ดังนั้นถ้าพยายามพิสูจน์แล้วไม่ได้ ก็สรุปได้ว่ามันไม่สมมูลกันค่ะ นักเรียน ถ้านักเรียนลังเลใจ นักเรียนก็มีเวลาก็ลองสร้างตารางค่าความจริงได้นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ต่อไปไปที่ข้อสี่ค่ะ ข้อสี่นะคะ ข้อสี่ครูก็เริ่มจากซ้ายไปขวาค่ะ นักเรียนจะเริ่มจากขวาไปซ้ายทำไม่เหมือนครูก็ได้นะคะ ขั้นตอนการเขียนมันอาจจะไม่ตรงกัน แต่ว่ามันก็ถ้าสมมูลยังไงมันก็จะได้ เอ่อ ว่าสมมูลอยู่ดีนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ถ้าครูเริ่มจากซ้ายไปขวา แน่นอนค่ะ ครูเริ่มจากข้อเจ็ดค่ะ ใส่นิเสธที่ R เปลี่ยนถ้าแล้วเป็นหรือ แล้วก็ P และ Q คงเดิม โอเคนะคะ จากนั้นค่ะ คุณครูก็ ครูใช้ข้อสอง ใช้ข้อสองทำไม ข้อสองหมายความว่าครูสลับที่เฉยๆค่ะ ก็คืออันนี้เป็นเหมือนก้อนก้อนหนึ่ง ฝั่งขวาก็เป็นเหมือนก้อนก้อนหนึ่ง เชื่อมด้วยหรือนะคะ มันสลับที่ได้ งั้นครูแค่สลับที่นะคะ ตรงนี้แค่สลับที่นะคะ สลับที่เฉยๆนะคะ จากนั้นค่ะ คุณครูก็ดูว่า เอ่อ เนี่ย ถ้าเราสังเกตอะ ถ้าเจอถ้าแล้วอะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นอยู่ในรูปหรือได้ใช่ไหม แต่มันก็จะต้องเป็นสมมูลกับนิเสธก้อนหน้า ก้อนหน้าคืออะไร นิเสธ Q หรือ โทษ มันจะสมมูลกันกับนิเสธของก้อนหน้า ก้อนหน้ามันคือนิเสธ P หรือนิเสธ Q เปลี่ยนถ้าแล้วเป็นหรือ แล้วนิเสธ R คงเดิม ดังนั้นตอนนี้ค่ะ เรามีนิเสธ R จากตรงนี้ละ แต่เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเป็นถ้าแล้วทีหลังได้นะคะ ถ้า ถ้ามันสมมูลกันจริงๆ ดังนั้นเราดูต่อค่ะ คุณครูเพิ่งทำยังไงต่อ คุณครูใช้ข้อห้าค่ะ แต่ครูใช้ข้อห้าในลักษณะที่ทำจากขวาไปซ้าย ข้อห้านี้นะคะ ก็คือครูใช้การดึง ดึงตัวนิเสธออกค่ะ เดิมตัวเนี้ยมันไม่มีนิเสธอยู่ แต่ครูอยากจะดึงนิเสธออกเพื่ออะไร เพื่อที่ครูอยากให้มันอยู่ในรูปที่ครูจะจัดโดยใช้ข้อเจ็ดได้ ดังนั้นครูจะจัดโดยใช้ เอ่อ ครูจะใช้ข้อห้านะ ก็คือดึงนิเสธออก นักเรียนดูนะคะ นิเสธเจอนิเสธ P ก็กลับมาเป็น P ตัวเดิม มันเป็นหลักการที่หนูจะต้องมีความเข้าใจนะ นิเสธมาเจอหรือได้เป็นและตัวเดิม นิเสธเจอนิเสธ Q ก็ได้ Q ตัวเดิม ดังนั้นเวลาหนูดึงนิเสธออก หนูก็ต้องรู้ว่าแล้วข้างในจะต้องเขียนอะไร ก็วิธีเช็คก็คือลองเอานิเสธแจงกลับเข้าไปแล้วต้องได้ เอ่อ รูปประพจน์ก่อนหน้านะคะ จากนั้นได้แล้วค่ะ อันนี้ถัดไปครูพึ่งก็โอเค ใช้ข้อเจ็ดได้แล้ว สังเกตว่ามันมีนิเสธที่ก้อนหน้าแล้ว ตัวเชื่อมตรงกลางเป็นหรือ แล้วก้อนหลังมันเป็นนิเสธ R มันก็จะได้ว่า ก้อนหน้าแล้วก้อนหลังนั่นเองนะคะ ก็โดยข้อเจ็ด ซึ่งตรงนี้ก็หน้าตาเหมือนกับประพจน์ด้านขวาที่เราทำกรอบสีแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สรุปเลยค่ะว่ามันสมมูลกันค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อห้าค่ะ ข้อห้านะคะ คุณครูเริ่มจากขวาไปซ้ายบ้าง เพราะอะไร ขวามันดูยุ่งยากกว่า ครูเลยเริ่มจากสิ่งที่มันยุ่งยากกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยยุบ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 ไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นคุณครูก็เริ่มจากขวา แล้วครูก็ใช้ข้อเจ็ด เวลาใช้ข้อเจ็ดนะคะ ครูใช้ข้อเจ็ดในลักษณะไหน บรรทัดที่หนึ่งกับสอง ก็คือครูใช้ข้อเจ็ดในวงเล็บด้านซ้ายกับวงเล็บด้านขวานะคะ ก็เปลี่ยนจากถ้าแล้วให้อยู่ในรูปนิเสธตัวหน้าหรือตัวหลัง จากนั้นตรงนี้ต้องพูดพูดไวเนาะ จากนั้นก็มาใช้ข้อเจ็ดซ้ำ แต่ว่าเปลี่ยนตรงที่เป็นวงเล็บเล็กๆข้างในวงเล็บใหญ่นะคะ จากนั้นเราใช้ข้อสาม ครูใช้ข้อสามอย่างไรนะคะ ใช้ข้อสามอย่างไร ใช้ข้อสามคือการเปลี่ยนหมู่ เปลี่ยนหมู่ในที่นี้คือเปลี่ยนหมู่เฉพาะในวงเล็บของ เอ่อ วงเล็บด้านซ้ายกับวงเล็บด้านขวา วงเล็บด้านซ้ายเนี่ยค่ะ สังเกตว่าเปลี่ยนหมู่ได้เพราะว่าตัวเชื่อมมันเป็นหรือทั้งคู่ เดิมวงเล็บมันอยู่ที่นิเสธ นิเสธ P หรือ R ก็เปลี่ยนเป็นวงเล็บมาอยู่ที่นิเสธ Q หรือนิเสธ P ก่อน ในทำนองเดียวกันด้านขวา วงเล็บด้านขวามันก็มีตัวเชื่อมหรือทั้งคู่ ก็ใช้เปลี่ยนหมู่ได้ จากเดิมวงเล็บมันอยู่ที่นิเสธ Q หรือ S ขอเปลี่ยนเป็นวงเล็บอยู่ที่นิเสธ P หรือนิเสธ Q ก่อน แล้วค่อยหรือ S ข้างหลัง จากนั้นค่ะครูใช้ข้ออะไรต่อ ตรงนี้ต้องอาศัยความแบบทำบ่อยๆนะ จากนั้นครูเห็นว่ามันมีสิ่งที่เราสามารถจะดึงตัวร่วมได้ เพราะอะไร เพราะถ้านักเรียนดูรูปแบบของสมบัติข้อสี่ สังเกตว่ามันจะมีหรือในวงเล็บจะเป็นตัวเชื่อมหรือ แต่ตัวเชื่อมระหว่างวงเล็บเป็นและ แบบนี้คือตัวเชื่อมคนละตัวกัน เราใช้การดึงตัวร่วมหรือการแจกแจงได้ในข้อสี่ ซึ่งตรงที่ทำไฮไลท์ เอ่อ ขีดเส้นใต้สีชมพูไว้ตรงนี้ คือสิ่งที่มันเป็นตัวที่หน้าตาเหมือนกัน หน้าตามันเหมือนกันนะคะ มันสลับที่กันได้นะ ถ้าเป็นและกับหรือ ดังนั้นพอมันหน้าตาเหมือนกันปุ๊บ เราดึงตัวร่วมมันออกมาข้างนอกได้ค่ะ พอเราดึงมันออกมาข้างนอกค่ะ มันก็จะเหลือ เอ่อ เขาเรียกอะไร เวลาดึงออกมาเราต้องดึง ดึงตัวที่มันเป็นตัวเชื่อมติดมาด้วย อ่า ดึงก้อนนิเสธ Q หรือนิเสธ P แล้วก็หรือ เอาหรือติดมาด้วย จากนั้นในวงเล็บนะคะ มันก็จะเหลืออะไร มันก็จะเหลือ มันก็จะเหลือ R และ S ค่ะ มันก็จะเหลือ R และ S นะคะ และตรงนี้จะกลายเป็นตัวเชื่อมที่อยู่ในวงเล็บ ดังนั้นฝากข้อนี้นักเรียนต้องไปดูที่สมบัติข้อสี่นะคะ อ่า เรียนแบบการใช้นะคะ ต่อไป จากนั้นทำอะไรต่อ จากนั้นเราว่าเราต้องพยายามไปถึงก้อนด้านซ้ายให้ได้เนาะ ซึ่งตรงนี้ได้แล้วค่ะ ก้อนด้านซ้ายอ่ะมันจะมี R และ S ซึ่งเราก็มี R และ S แล้วเนาะ อ่า จากนั้นมันยังไม่เหมือนซะทีเดียว เพราะมันมีถ้าแล้วอีกนะคะ ใช้ข้อห้าค่ะ ใช้ข้อห้าดึงนิเสธออกจากก้อนนี้ก่อน ดึงนิเสธออกนะคะ ก็จะได้เป็นนิเสธของอะไร Q และ P นะคะ พอแจงนิเสธเข้าไปก็จะได้รูปเดิมนะคะ จากนั้นมีนิเสธมีก้อนหน้า มีหรือมีก้อนหลัง เปลี่ยนรูปได้โดยใช้ข้อเจ็ดค่ะ มันก็คือก้อนหน้าแล้วก้อนหลังนั่นเอง ซึ่งก้อนหน้าแล้วก้อนหลังตรงนี้คือ มันอาจจะไม่เหมือนสักทีเดียวเนาะ ก้อนหน้าตัวนี้เนาะ แล้วก็ก้อนหลังเปลี่ยนได้นะคะ จากนั้นมันเป็น P และ Q ดังนั้นการสลับที่ ถ้าเป็นตัวเชื่อมและสลับที่ได้ไม่มีปัญหานะคะ เราก็สลับที่ให้มันเหมือนกันซะ ก็จบนะคะ โอเค ข้อนี้ก็สมมูลกันค่ะ อ่ะ จบที่ข้อห้าแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นตรวจสอบโดยการพิสูจน์นะคะ การสมมูลกัน